โอเค ก็ของ House of Gucci อันนี้ผมไปดูโดยบังเอิญนะ คือไม่ได้ดูตัวอย่างอะไรไปเท่าไหร่ ผมแค่ไปดูเพราะว่า Resident Evil วันนั้นจอมันเสียเลยดูไม่ได้ ถามว่าสนุกไหมเรื่องนี้ ผมมองว่าสนุกครับ สนุกทั้งเรื่องหนังสองชั่วโมงครึ่งอ่ะ คิดดู ต้องยอมรับว่าที่เนี่ยมันไม่มีซับ แล้วพอสำเนียงอิตาเลียนมาเนี่ย ต้องยอมรับช่วงแรกครึ่งชั่วโมงแรกอย่างมึนเลย อันนี้ไม่ได้ดูถูกนักแสดงนะ นักแสดงผมว่าเล่นดี แต่แค่มองว่าเรารู้สึกมึนกับสำเนียงที่เขาพูดเฉยๆ แล้วแบบมันดูเพลินทั้งเรื่อง แต่พอมันเข้าช่วงท้ายๆของเรื่องนี่มันแบบยืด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  ยืดจนแบบจะหลับอ่ะ อ่ะ อันนี้ข้อเสียเลย พูดแบบสั้นๆเลยกัน คือแล้วช่วงท้ายอ่ะ พอบทสรุปจริงๆอ่ะ สรุปแบบห้านาทีแล้วก็จบตัดจบเลย อ้าว แล้วแบบ เฮ้ย เออ อันนี้ผมก็งงครับ ผมก็งงรอบพิเศษมากเลย ผมว่าไม่น่าจัดอ่ะ อันนี้ส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัว ส่วนตัวจริงๆ ผมว่าไม่น่าจัดเลยอ่ะ อืม อันนี้เดี๋ยวผมเก็บของ House of Gucci จบแล้วก็จะวนกลับไปพูด อาร์ อี นิดหน่อย แล้วก็ คิว แอนด์ เอ ครับ โอเค ของ House of Gucci ของผมก็ประมาณนี้ก็ถามว่าชอบไหม ชอบ แต่แค่มันรู้สึกแบบช่วงท้ายมันแบบยืดยาวจนน่าเบื่อ แค่นั้นเอง อันนี้คือสั้นๆเลย โอเค เดี๋ยว